นะลือชา สายวัดปากคลองมะขามเฒ่า เรื่องราวจะเป็นยังไงโปรดติดตามได้ในสรุปคลิปนะลือชาในครั้งนี้ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับตอนสุดท้ายนะครับในซีรีส์นะลือชาในหัวข้อนะเกร็ดปถมังนะฮะ ก็เป็นนะตำรับสุดท้ายแล้วนะในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นนะในสายวัดปากคลองมะขามเฒ่านะหลายคนก็ถามกันมาว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะนำเสนอสักทีเมื่อไหร่จะ เอามาพูดคุยกันนะครับถามว่าทำไมนะลือชาของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ยจึงมีชื่อเสียงนะฮะก็เป็นไปได้อยู่2สาเหตุด้วยกันนะครับสาเหตุแรกเนี่ยทายาทในสายวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับที่นำยันนะลือชามาใช้จนมีชื่อเสียงเนี่ยก็คือหลวงพ่อมหาโพธิ์ญาณสังวโรวัดคลองมอนนะครับหลวงพ่อมหาโพธิ์ในสมัยก่อนเนี่ยหลายท่านเนี่ยเคยไป ศึกษาหลวงพ่อมหาโพธิ์จำนวนมากนะครับรวมทั้งหนึ่งในนั้นเนี่ย ก็มีทั้งคนรู้จักผมแล้วก็ตัวผมเองก็เคยไปหาหลวงพ่อมหาโพธิ์3ครั้งด้วยกันนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้ไป ศึกษานะลือชาอะไรหรอกนะสมัยก่อนนะผมอยากได้ตะกรุดหลวงพ่อนะเพราะว่าหลวงพ่อมหาโพธิ์เนี่ยท่านทำตะกรุดเกาะเพชรเนี่ยเขียนได้สวยงามมากทีนี้เนี่ยก็ไปตอนนั้นก็ได้มาบางส่วนนะได้มาบางส่วนหลวงพ่อก็เมตตาถ่ายทอดให้คือการเขียนตัวพุทธนะแต่ว่าไม่ได้ตัวล้อมนะ ก็สอนวิชาเรื่องของการกักลมให้แต่ทีนี้โดยรวมเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจนะครับเพราะสมัยก่อนเนี่ยคือเหมือนกับอะไรโดนบันดาลให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะไปได้แต่เครื่องรางของขลังนะกับสายวัดปากคลองมะขามเฒ่าไม่ได้สนใจในเรื่องนี้นะแต่ภายหลังมานะครับก็ได้มีรุ่นพี่ท่านหนึ่งนะครับ รุ่นพี่ท่านนี้ก็แนะนำว่าควรจะเรียนรู้ไว้บ้างนะก็เลยแนะนำแล้วก็บอกสูตรในการเขียนให้นะสอนให้พี่ท่านนั้นก็คือชื่อพี่ถานะครับแกเป็นคนชัยนาทนี่แหละเป็นลูกศิษย์สายวัดปากคลองนี่แหละนะครับแต่ว่าก็เป็นสายฆราวาสนะฮะ แล้วก็พูดถึงหลวงพ่อมหาโพธิ์วัดคลองมอนเนี่ยนะทำไมถึงดังเรื่องณลือชาเพราะว่าเล่าลือกันว่านะฮะตอนปี 2500 เนี่ยท่านสมัครเป็นสมาชิกเทศมนตรีเทศบาลนะปี 2500 เนี่ยแล้วก็ได้รับคัดเลือกเนี่ยเป็นสมาชิกถึง2สมัยสมัยละ4ปีก็เป็น8ปีด้วยกันนะครับเรื่องราวเนี่ยนะครับถูกบันทึกไว้ในหนังสือประวัติของพ่อมหาโพธิ์นะที่อาจารย์พีรณัฐลูกศิษย์เอกท่านเนี่ยเขียนไว้นะอันนี้ก็ไปหาอ่านกันได้ทีนี้ก็ทำให้ เชื่อกันว่านะที่หลวงพ่อเนี่ยเป็นที่ยอมรับมีชื่อเสียงนะ ก็เพราะว่าณลือชาที่หลวงพ่อเรียนจากหลวงพ่อบุญยังคงคสโรวัดหนองน้อยนี่แหละนะทำให้หลวงพ่อนำมาใช้ในการมีชื่อเสียงนะครับอีกในหนึ่งนะครับที่ณลือชาหลวงปู่ศุขมีชื่อเสียงเพราะว่าเชื่อว่าหลวงพ่อสำเนียงอยู่สถาพรนะวัดเวรุวนารามเนี่ยท่านเรียนวิชาในสายหลวงปู่ศุขมาเหมือนกันนะโดยเรียนผ่านคุณปู่เอมอยู่สถาพรนะแต่ว่าณของหลวงพ่อสำเนียงกับณ ของหลวงพ่อมหาโพธิ์ไม่เหมือนกันเลยนะเดี๋ยวจะมีสาธิตให้ดูว่าทำไมถึงไม่เหมือนกันนะครับแล้วสำคัญที่สุด เคล็ดลับในการทำให้นะลือชาเข้มขลังนะครับโปรดอย่าลืมดูท้ายคลิปเป็นอันขาดว่าเราจะบอกอะไรในท้ายคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไปพบกับการสาธิตเลยครับผม เริ่มต้นนะครับณตัวนี้เนี่ยก็จะมีองค์ประกอบนะไม่ค่อยต่างกับณอื่นๆที่เรานำเสนอนะครับแต่ว่าบทเสกเนี่ยจะยาวมากเลยคลิปนี้ก็เลยนำเสนอแค่อักขระเดียวเนาะแต่ทีเนี้ยในตอนท้ายๆเนี่ยจะมีการเปรียบเทียบด้วยนะระหว่างณลือชาหลวงพ่อสำเนียงกับณลือชาเนี่ยสายวัดปากคลองมะขามเฒ่าโดยหลวงพ่อมหาโพธิ์เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ องค์ประกอบณลือชาของพ่อมหาโพธิ์นะครับเป็นตัวลือแบบนี้เนาะ คงจะเห็นไปแล้วในคลิปแรกนะ แล้วก็มีอักขระนะครับองครักษ์ก็คือมะนะครับมะนะครับ อะ นะครับ แล้วก็อุนะ ทีนี้ อีกอักขระหนึ่งก็คือ จันครึ่งซีกนะครับ แล้วก็มีจันนะครับ แล้วก็มีศูนย์ นะ จันข้างขึ้นแล้วก็ศูนย์นะครับแล้วก็ บางสูตรเรียกว่าอุณาโลมาบางสูตรเรียกมหาอุณาโลมานะ ก็แล้วแต่อาจารย์นะจริงๆนะอักขระนี้เนี่ย ครั้งแรกเนี่ยผมได้รับคำแนะนำจากทางพี่ถานะครับหรือพี่เชษฐาเนี่ยแนะนำมานะครับแล้วก็ มาฝึกหัดทำแล้วก็ได้ค้นคว้าตำราหลายๆอย่างแล้วก็สุดท้ายเนี่ยได้มีโอกาสไป กราบยกพานครูกับลูกศิษย์ของอาจารย์กลับแสงเขียวที่ชัยนาทนะครับอายุโอ้ก็80กว่าแล้วนะณขณะนั้นเนี่ยก็ได้ชี้แนะแล้วก็ได้พูดคุยกับทายาทของอาจารย์กลับแสงเขียวด้วยนะครับถึงเรื่องตำรับตำราแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับก็พยายามค้นคว้านะฮะเอาความรู้มาพยายามปริวัตินะให้สมบูรณ์เท่าที่ทำได้นะครับแล้วก็ได้เก็บความรู้นะครับจากนักวิชาจากหลายๆที่นะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับก็เดี๋ยวจะบอกเรื่องของสูตรเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบก่อนนะครับ สูตรนะครับอย่างที่บอกนะฮะก็จะมี ตัวลือนะครับก็ลือชาเนี่ยนะครับ ลือนะครับเรียกสูตรอย่างนี้นะฮะ ลือชากุเรยะลือสัจจัง ลือชาโสภะนะครับโสภะคตัง โสภะคตังลือชาพระธรรมเทศนังลือมหันตังนะมาเมหังสำเร็จเป็นตัวลือนะตัวลือเนี่ยนะครับก็เป็นประธานนะส่วนอักขระที่เป็นอักขระประกอบนะครับก็จะมีมะอะอุ นะ มะอุเนี่ยเขาก็จะมีวิธีในการเรียกนะครับ เรียกสูตรมะนะครับ มะเมตตา นะชายันตินะครับบางที่นะใช้นะมะเมตตานะชาลิตินะแต่ผมใช้มะเมตตานะชายันติ นะแล้วก็เอหิจิตตังปิยังมะมะ อะนะ อะเสนหา มาร้องไห้จิตใจปั่นป่วนกายานะมามิติ อุ อุ รูปทองผิวผ่องกายาใครแลดูหน้าก็ให้ยินดีสุดที่จะรักเอหิพันธังจิตตังระงับนะ อันนี้อุนะครับ ต่อมา จันครึ่งซีกนะครับจันครึ่งซีกเอกจันโท โหติสัมภโวสำเร็จเป็นจันครึ่งซีกนะครับ จันข้างขึ้นนะ อัฏฐจันทังวรังสิทธิ นะครับ แบบนี้ ศูนย์ พินทุ นวะถังวรังสิทธิ อุณาโลมนะครับ อุณาโลมาปณะชายเตอสังวิสุโรปุสะภุพะนะครับ บางที่ก็ใช้พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังสังฆังสรณังคัจฉามินะครับบางอาจารย์ก็ใช้แบบนี้เนาะ แต่ก็จะใช้อสังวิสุโรปุสะภุพะเป็นหลักนะ มะอะอุเนี่ยเขามีบทเสกเหมือนกันนะครับบทเสกมะอุมีดังนี้นะครับ พุทธังเสน่หามาร้องไห้มะคนทั้งหลายนิ่งอยู่ไม่ได้ร้องไห้มาหากูธัมมังเสน่หามาร้องไห้อะ คนทั้งหลายนิ่งอยู่ไม่ได้ร้องไห้มาหากู สังฆังเสน่หามาร้องไห้อุ คนทั้งหลายนิ่งอยู่ไม่ได้ร้องไห้มาหากู นะ บทเสกทั้งหมดเนี่ยนะครับ พุทธังคือสารพัดลือฤรือ ฤลือลือทั่วทั้งเมืองสกลชมพูธัมมังคือสารพัดลือฤลือฤลือลือทั่วทั้งสกลชมพู สังฆังคือสารพัดลือฤรือฤลือลือทั่วทั้งสกลชมพู อันนี้คือบทเสกณลือชาสายหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีวิธีใช้นะครับแตกต่างกันไปอีกนะเขาบอกว่า ลือเนี่ยนะครับใช้ได้หลายแบบนะฮะ ก็คือว่าลบเป็นผงนะครับเวลาจะลบเนี่ยเขาก็จะวนนะ เขาจะวนจากมะแบบนี้นะครับ วนไปนะครับ แล้วก็มาวนตรงนี้ นะวนอะนะครับ วนอุ แล้วก็ไปวนที่ลือนะ อย่างนี้นะครับแล้วก็ จบ แล้วก็เวลาที่เขาจะใช้เนี่ยก็ใช้ในการลบผงนะครับเอาไปทำเป็นสีผึ้งก็ได้ นะครับหรือ มีอีกตำรับหนึ่งก็ทำให้พิสดารนะครับ อีกตำรับหนึ่งเนี่ยเขาใช้ทำเป็นน้ำมนต์รถนะครับให้เป็นมหานิยมนะรถสินค้าอะไรก็ว่ากันไป ลงอันนี้ผมไม่เรียกสูตรนะผมลงให้ดูเลยนะครับ ปึ๊บ เวลาลงเนี่ยนะครับเขาก็ จะเขียนเป็นณแบบนี้นะครับในใช้ เทียนเนี่ยเขียนบริเวณ พื้นผิวของน้ำมนต์แล้วก็ เสกด้วยปิโยเทวมนุสานัง ปิโยพมมานะมุตตโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปินินเซียงนะมามิหังอันนี้ก็คือทำเป็นน้ำมนต์รถของรถให้คนเป็นเมตตามหานิยมนี้ก็ได้เหมือนกันนะนี่คือณฤชา สายหลวงปู่ศุขนะครับที่ คนไปเรียนจากหลวงพ่อมหาโพธิ์กันเยอะนะครับแล้วก็ ทั้งสายหลวงพ่อมหาโพธิ์สายหลวงพ่อบุญยังนะครับหลวงพ่อมหาโพธิ์เนี่ยนะครับแล้วก็ สายอาจารย์กลับแสงเขียวนี่ก็ใช้นะครับแต่ก็มีณฤชาอีกประเภทหนึ่งนะ อันนี้เนี่ยเอามาเผยแพร่กันเยอะนะทั้งตัวอักขระก็ดีนะครับหรือ ตัวคาถาก็ดีคือของพ่อสำเนียงนะครับหลวงพ่อสำเนียงจะเขียนอย่างนี้นะผมนำมาเขียนเปรียบเทียบกันนะครับเขามีเข็มณฤชาเนาะ ผมเคยโพสต์ในศิลปะพระเวทไปแล้วนะเข็มณฤชา นะครับ หลวงพ่อสำเนียงเนี่ยเขาก็จะเขียนคาถามา ใช้กำกับกับตัวณของเขาเนี่ยนะเขาจะเขียนเป็นหน้าแบบเรียกสูตรทีเดียวเลยณฤชา กุติยะปัญจลือ โสภคัญจะ สวรังวรังลือมหันตานะมามิหัง ตีนิกตวานะชาตานิ อุณาโลมนาถังเพชตังโหติ นะครับอสังวิสุโร ปุสะภุพะ สัทธุโนพุทโธ นี่คือเป็นณที่หลวงพ่อสำเนียงใช้ทำเป็นเข็มกัดนะฤชาแล้วก็มีคาถาที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยกำกับอยู่เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับ อย่างสายอาจารย์กับแสงเขียวเนี่ยก็ไม่ได้เน้นเรื่องณฤชานะฮะสายอาจารย์กับแสงเขียวเนี่ยมีน้ำมนต์นะครับน้ำมนต์ในการแก้ในเรื่องของณฤชาณดอกดินอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะมีณเป็นณลักษณะแบบนี้นะครับ จะอยู่หลัง พระประภามณฑล วัดดอนตาลนะฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นณฉัพพรรณรังสีนะครับใน สายปู่ศุขนี่แหละนะ อาจารย์กับแสงเขียวจะใช้อักขระนี้เป็นหลักนะก็จะไม่ค่อยได้เห็นนะลือชาในสายอาจารย์กับสักเท่าไหร่เพราะเขานิยมใช้ตัวนี้กันนะ ก็คงจะพอหอมปากหอมคอแล้วสำหรับนะลือชาหลวงปู่ศุขครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการสาธิตเรื่องของการเขียนนะลือชาสายหลวงปู่ศุขประคองมะขามเฒ่านะจริงๆแล้วเรื่องการเรียกสูตรเนี่ยของนะลือชาเนี่ยหลายอาจารย์ผมได้มาหลายอาจารย์มากเลยนะฮะก็เรียกสูตรต่างกันไปนะครับแต่โครงที่นำเสนอเนี่ยเป็นโครงแบบกลางๆที่ทุกที่เนี่ยก็จะมีใช้กันแต่ว่าเทคนิคหรือการประยุกต์ใช้นะหรือสูตรบางสูตรมันอาจจะไม่ได้ตรงกับหลายๆคนไปเรียนมานะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าผมไปมาหลายที่ที่เคยได้เรียนมากับหลวงพ่อวัดสายวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ยไม่เหมือนสักที่หนึ่งนะก็จะมีโครงที่นำเสนอไปเนี่ยที่เกี่ยวข้องทีนี้ เราพูดถึงนะลือชามาแล้วเนี่ย3คลิปทำไมนะลือชาเนี่ยจึงเป็นที่นิยมชมชอบเพราะอะไรนะครับเขาหมายถึงใครนะลือชาเนี่ยหมายถึงผู้เป็นใหญ่ในสามโลกและเป็นผู้มีคุณอันใหญ่ยิ่ง และเป็นผู้มีรูปโฉมงดงามและสุดท้ายก็คือผู้มีเทศนาธรรมที่งดงามลือเลื่อง ดังนั้นแล้วนะลือชานะครับถ้าจะทำให้เข้มขลังต้องนึกถึงพุทธคุณ นะครับเพราะว่าผู้ที่เขากล่าวถึงเนี่ยก็คือพระพุทธองค์หรือพระพุทธเจ้านะยามที่พระพุทธองค์แสดงธรรมเนี่ยท่านก็เป็นที่ลือเรื่องนะครับไปในชมพูทวีปนะเกือบจะทุกแคว้นเลยมหากษัตริย์หลายๆที่เนี่ยก็นิยมชมชอบอยากจะมาชมบารมีของพุทธองค์นะก็เลยเป็นที่มาว่าเราตั้งเอาพุทธองค์เนี่ยเป็นผู้ที่มีความลือเรื่องหรือลือชานั่นเองนะ สุดท้ายแล้วนะครับไม่ว่าใดๆก็ตามในโลกนี้นะธรรมชาติสอนให้เรารู้ว่ามีลาภก็เสื่อมลาภได้มียศก็เสื่อมยศได้มีชื่อเสียงก็เสื่อมชื่อเสียงได้มีสุขก็จะมีทุกข์ได้ดังนั้นแล้วของทุกอย่างเนี่ย ดังโลกธรรม8กล่าวไว้นะครับอย่าไปยึดติดแม้ชื่อเสียงจะมีก็จงพึงระลึกไว้ว่าวันหนึ่งก็ต้องมีวันที่จะสูญสลายไปนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับโปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดชมคลิปดีๆของเรานะครับแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับโปรดติดตามได้ในช่องศิลปะเวทครับสำหรับคนที่จะเป็นสปอนเซอร์ให้เราอย่าลืมนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับไม่ต้องรีรออะไรนะครับช่องเราพร้อมเสมอนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ